สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภานะครับผม อ่าซึ่งเป็นวันเกิดของผมนะครับ แต่อ่าวันนี้จะปาไปทำบุญถวายสังฆทานแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปวัดไหนเด้อนะครับ ก็จะเดินขับรถไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะลองขับรถไปเรื่อยๆถ้าป้าวัดไหนก็ถ้าจะตานวัดนั้นนะครับ สะดวกวันไหนก็วัดนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวแม่พอครับว่าจะเป็นวัดตั้งเจียงไฮ้ก็วัดพะเยาครับผมอ้าวจะเข้าเขตจังหวัดเจียงไฮ้เห็นล่ะยังซอหาวัดบ่ป้าเลยครับ วัดที่จะไปทำบุญวันเกิด ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงราย เหนือสุดแดนสยามชายแดนสามแผ่นดิน ถึงแล้วครับ อันนี้เข้าเขตเชียงไฮ้แล้วครับ เดี๋ยวจะซอหาวัดกันครับเนาะซอบ่ป้าแต่เลยอ่าได้แล้วครับ วัดที่เขาจะไปในวัดพระธาตุจอมแจ้งที่เมืองพานครับผม เออเอาดอยเหรอเอ้ยขึ้นได้อยู่ค่ะ ยินดีต้อนรับแขกแก้วมาเยือน วัดพระธาตุจอมแจ้งตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับผมเอาคืนนี้ครับผม <laughs> อย่างดอยครับ เอออันนี้ยังน้องแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมไปแม่ฮ่องสอนมาเลยครับเออยังดอย ถ้าไผ่ครับไปเส้นปลายเส้นแม่ฮ่องสอนได้นะ ขับขึ้นเสาไฟฟ้าได้เลยครับ เหลือก็ขับขึ้นเสาไฟฟ้านะครับ นี่ พระธาตุจอมแจ้ง ผมจะปามาทำบุญวันเกิดผมครับวันนี้แล้วก็มาถึงแล้วครับ วัดพระธาตุจอมแจ้งครับผม อยู่ที่เมืองพานเออเฮาหันอยู่หลุมมุ่นยังสูงบนนี่เป็นหมอกเลยครับผม
ครับผมเราก็มาเจอฮับปอนตัวกันครับ วันนี้มาตานขันเข้ากันครับที่วัดพระธาตุจอมแจ้งอำเภอพานครับผม อันนี้ก็จะมีอ่าท่านพระอาจารย์นะครับฮับตานขันเข้า เดี๋ยวผมจะไปแอลพอบรรยากาศโดยรอบวัดครับผมอ่าอันนี้เป็นพระประธานในศาลาครับผมอ่ามากราบมาไหว้ขอพรกันได้ครับอ่าอ่าต่อไปอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปครับที่อยู่ในองค์กลางเจดีย์ครับ ตอนนี้เจดีย์กำลังสร้างใหม่ครับอ่ายังแปลงบ่แล้วดีเตื้อครับ ดูบรรยากาศที่ชมวิวครับ ก็จะหันตัวเมืองของอำเภอพานหมดเลยนะครับผมอ่าสูงครับเจ้าเจ้ามาก็จะมีหมอกอันนี้ขนาดผมมาขวายแล้วนะครับ ยังมีหมอกอยู่ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นวัดพระธาตุจอมแจ้งนะครับที่อยู่อำเภอพานนะครับ ขอบรรยากาศโดยรอบครับผม บรรยากาศจะอยู่สูงมากครับ อากาศก็จะเย็นครับผม นี่แหละครับ
อ่าไผที่ผ่านมาแถวนี้นะครับอ่าเชิญแวะมาแอ่วได้ครับโอ้เป็นวัดที่งามผมก็เลยกำลังเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมคือว่าอ่ามาเรื่อยๆครับปะวัดไหนก็จะตานวัดนั่นนะครับอ่าอ่าอย่างรู้ครับโดนจิตโดนใจแล้วครับอ่าปาขึ้นดอยมานี่เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่านครูบานะครับผมอ่าเชิญมากราบท่านครูบาได้เลยครับผมอ่าซึ่งวัดนี้ครับก็จะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมครับของเจียงไฮ้ครับผมอ่าวัดพระธาตุจอมแจ้งครับอ่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของเจียงไฮ้ดูบรรยากาศเนี่ยก่อนครับผมเอออย่างคือครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมครับ